สบายดีพ่อแม่พี่น้องลงป้าหนะ้าอาสุผลๆวันนี้ก็เป็นมื้อวันจันทรอกจันทร,ร์ไอ้วิ่งกับบัวได้ไปเวียกซ้ำซ้ำทาสีอนามัยห้องน้ำแล้วก็อนามัยห้องเปลี่ยนก๊อกเปลี่ยนก๊อกไวปดิ<อ>เป็นอย่างไงปักบวัวป,ปักบวัวแล้วก็ก๊อกน้ำขิงหยมอนามัยพัดลม กนดัดถัดลมแล้วก็สีพ้าไปเบืิ่งห้องใช้ทุกไฟทุกไฟตัวใดตัรนี้วะแล้วแล้วเวนาะืันนี้เพราะว่าเมื่ออื่นเมื่ออื่นกับลูกค้าสิเข้ามาโบแล้วก็ให้แล้วภายในมันนี้แล้วก็คนเพื่อเนี่ยยังรอยัง,ออยงสีอยู่ในนี้อยู่ เดี๋ยวสิพามาเบิง่งทั้งในห้หองห้องสระอันนี้จะเป็นหน้าบ้านหน้าบ้านกระเมียนเล้วส่วนหนึ่งยังเหลือเศษขี้เหงาหน่อยหนึ่งนล้วลรกบ่ ยังไม่เห็นเธอยังไม่ได้พาเข้าไปบึงทาสีโปงเอี่ยมบบได้ทาน่นหลายฟ้าหลายปีละถ้ามีประตูยก็อันบบไดโบอกทาปงเอี่ยมดอกหักแนมเบึงว่ามันเปื้อนแนมเบึงมันเปื้อนแล้วก็เลยทา เดี๋ยวพาเข้าไปเบอร์้างในอันนี้จะเป็นทางในห้องอันนี้เป็นห้องถูงห้องถูงก็จะมีพัดลมเดี๋ยวสิแดงอนามัยพัดลมถูเพื่อนเรียบร้อยแล้วไไนอน,นี่จะเป็นหันครัว คอเตอร์คอเตอร์ทันอันนี้ห้องน้ำห้องน้ำยังมีใยแมงมุม,มอยู่อันนี้ทางนอกไม่ข่ยลู้ไดอันนี้ในห้องนอน ของนอนก็จะมีแอร์หน่วยหนึ่งเดีย๋ยวสิไปเอาตังเอาขั้นใดมาปีนอันนไม้ก็เล่อันนี้ก็ปูมาเบ่ง Hãy subscribe nông thôn, Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ เป็นิดเองใครเนี่ยใครกันงกิเน,งเน,งเน,นเนี่ยห้องในห้องนี้นี่อันนี้หน้าบ้านห้องห้องห้าแค่ เป็นไหนแล้วเนาะวะใช่แล้วใชแล้ว,ลว,ลว,ลวหาสีงามทไทยเปียโบยูห้องใหม่ห้องงามลูกค้าก็ียโนยูห้องเก่าห้องเพื่อนขรับเปียอยูรอราคาเท่าไหร่เขาก็ยู ว่ล์กอีกกระถืออีกห้องจนบกพร่องซะอาาูกข้ามาถามหลายอันนี้มันห้องที่หนึ่งมันตห้องที่หนึ่งนี่ห้องที่หนึ่งพัดลมกระเพื่อนตรงนี้อนามาัไม้พัดลมแล้วก็สีได้ถูถูพื้นไม่ต่ว่าอนามัไม้พัดลมก่อน ไอ้ดิ่งกับมาโตหาสี่ตอห้องหนึ่งหาสี่ประตูเอามาเอาินมาไแล้วโอ้ยห้องนี้ พอจนเจ็บตีนขี้ปูนอันนี้นั่นขามตีนยุน้มเยิ้มยุ้มเยิ้มยุ้มเยิ้มซะ อันนั้นมันคาบมันเจ็บว่ออกห้ออนี้ผัดอันผัดลมโมได,ด้กันจะว่ามีเออยู A ่ L. ยังว่าแล้วทำไมผัดลมนีม่แตกพื้นก็นยังไม่ได้ถูถึงอ่ะ 也很足。嗯、yeah, mm，嗯、hmm. 嗯、mm。Hmm. ลองไปลองแต่งพดันนี้ก่อน เธอร้อนนะแดดไม่พัดลมห้องหนึ่งไปต่อห้องสองห้องสุดท้ายแล้วก็ขวดนะขวดแล้วก็ปักกิ๊บเครื่องออกแล้วก็ปิดไว้ อันนี้ห้องทีโซห้องสุดท้ายไอห,หลิงร้องหากระแปงห้องน้ำแล้วเขาเจ้าออนหากระแปงห้องน้ำขยจะว่าเขาจะสีมาอนา,าไมยออกพระเจ้าผลเครื่องมาละเมื่ออื่นจึงสีข้ามาอยู่ไปหาไอเดีวมาเอาีีเน,นี่ย ได้ลกีบอันนี้มื่อก่อนดีเนอะยงหอดในมีแอันเดียบบางนี้เจ้าหวาเครื่องอันนี้เอา้าเจ้าอันนี้ไว้ห้องยอดก่อนเพราะว่าห้องยอดเราต้องในอนามัย มาเมียนอาเคมเนี่ยวิวจะขอตัวลาไปก่อนเ้อผมกำัน,นมาในวะิววน